เนี่ยครับก็หลังจากที่โกดังเนี้ยนะครับ เปิดขายในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ วัน เสาร์ที่แล้วผมมานะ รู้สึกจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละครับ ลด วันนี้ก็ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาป้ายนะครับ อย่าง แปดพัน อย่าง สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ วันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเอาอะไรอีกครับวันนี้
ก็ได้ไปแค่นิดๆหน่อยๆครับพี่พจน์
<laughs> มาไม่ทันเขาหรือว่าไง
คือ ไม่ได้แย่งกับเขา
<laughs> ต้อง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 บอกว่าพูดตามจริงคือของมันเหลือเยอะนี่คือมันมันเป็นยังไงสาเหตุ อาจจะเป็นที่ของของคลังเยอะหรือเปล่า
ก็อาจจะอาจจะไม่ถูกใจผู้บริโภคที่เขา เข้ามาดูเข้ามาหาดู
อ๋อ
ก็ มีค่อนข้างหลากหลายพี่บางคนก็ถูกใจส่วนที่เหลืออยู่
เออ
บางคนก็ไม่ถูกใจมันก็เป็นเรื่องที่พูดยาก
อ๋อเพราะว่าปกติบางทีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือบางมากแล้วอันนี้คือแบบแน่นเลยยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะ
ใช่ครับ คือหรือไม่ก็ หรือไม่ก็มีบางส่วนที่เขาเอามาทดสอบแล้วมันใช้ไม่ได้
อืมนะครับ
ก็ต้องไปแก้ไข
ครับผมก็อาจจะเป็นส่วนที่ลูกค้าไม่เลือกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
บางบางคนก็อาจจะรอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาเหมาเลยอย่างเงี้ย
โดยประมาณครับพี่ โดยประมาณ
<laughs>
ก็มีมีให้ ให้เลือกอีกค่อนข้างเยอะแต่ว่า จะถูกใจหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากครับพี่พศครับ
โอเคครับ นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะครับเดินชมวันนี้นะครับ
ครับ
คือรีโมทนี้คือมันมันมีทุกตัวไหมครับ
โอ้ย ไม่การันตีว่ามีทุกตัวครับ
คือเพราะเพราะว่าบางคนถามว่ามันต้องมีรีโมทคือเราจะต้องหายังไงอะสมมุติว่าซื้อ
นี่พี่ตะกร้า
ก็มาก็ต้องมาทดลอง
ในตะกร้าแล้วก็มา
มา
ทดสอบเอาว่ามัน
โอ้
ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
ครับผมแล้วแล้วถ้ามันไม่มีรีโมทนี่คือมันใช้ได้ไหม
ก็คือคือ pattern ของเครื่อง
เหมือนเหมือนมีคนถามว่า
pattern ของเครื่องโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือ
จะมีรีโมท
มันก็สามารถที่จะ control ที่หน้าเครื่องได้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เพียงแต่ว่ารีโมทรีโมทมันก็เป็นการเรื่องของการเติมเต็มของของการใช้งานมันสะดวกสบาย
อ๋อเคยตอนแรกผมไม่รู้นะว่ามันมีรีโมท
แล้วก็ แล้วก็บางรุ่นอาจจะต้อง บางรุ่นบางฟังก์ชันเนี่ยอาจจะต้อง control ด้วย
อ๋อประมาณนั้นเนาะ
รีโมท ใช่
คือมีคนถามเนี่ย <laughs> ไม่รู้มีนะครับมีรีโมทนะแต่ว่าต้องมา
รีโมทมีแต่ว่าต้องมาเลือกเอาเองครับ
ต้องมารื้อเองนะต้องมารื้อเองอ๋อ
บางรุ่นคือบางคือมันไม่ได้มีมาพร้อมกันทุกๆรุ่น
เออเขาไม่ได้แปะแปะไว้เนาะ
ก็ต้องมาก็ต้องมาเลือกเอา
ต้องมา
แล้วเขาก็ขายแยกต่างหาก
อ๋อ ครับผมขอบคุณนะครับพอดีพอดีมีคนถามว่ามีรีโมทไหมนี่นะครับมีนะครับมีมีมีเดี๋ยวให้ดูให้ดูนี่มีรีโมทนะครับ
ครับ
มีรีโมทนะแต่ว่าต้องมาดูเองนะครับเพราะว่าอ่าเครื่องบางเครื่องก็ต้องใช้ระบบกดจากรีโมทนะครับ อืม เนี่ยวันนี้จะลองแผ่นซีดีเหรอครับหรือว่าไง
อ่ามาลองเอ่อเครื่องเล่นซีดีด้วยครับอันนี้อ่า
อ๋อครับผมของโซนี่นะครับ
อันนี้ก็ ของโซนี่ตัวนี้ก็เป็นของโซนี่ ตัวนี้เป็น
อ๋อครับผม
A เอ วี อาร์ ครับ เป็น
อ๋อเหรอ
อ่าดูดูหนังฟังเพลงได้ครับตัวนี้
คือคือมันมันมันเล่นอะไรได้บ้างครับ
อันนี้ก็มีฟังวิทยุได้อ่าต่อดูหนังดูหนัง home theater ชุดเนี้ย
อืมทั้งทั้งชุดเนี่ยนะ
อ่าฟัง อ่าใช่ใช่ครับมันตัวตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับโอ้ดีเลย
ก็ต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี อ่าต่อซีดี
อืม ครับผม
อ่าเพราะว่าตัวนี้จะครบชุดเลยครับตัวเนี้ย
อันนี้นะครับ นี่นะครับ
อ่าโซนี่
เป็นของโซนี่นะ
อ่าใช่ครับผม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Receiver อ่า
เออโอ้
ก็คือจะจะใช้ครบเลยตัวเนี้ย
ครบเลยนะตัวนี้นะเออ
ครับผมครบเลย ดูหนังฟังเพลง home theater อ่าได้ครับตัวเนี้ย
ครับผมตัวนี้ก็ลดจากป้ายหก
อ่า หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือประมาณหกพันก็เหลือประมาณพันแปด
เออราคาราคานะ
อ่าครับผม
ราคาก็โอเคนะอันนี้ต้องต้องซ่อมไหมเนี่ย
โอเคครับ อันนี้ก็คือใช้ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เลยนะโอ
อ่าเพราะว่าลอง้ลองลำโพงอ่าแล้วก็ต่อซีดีก็ใช้ได้
ลองดูแล้ว เออโอ้นี่มันต้องมันต้องคนทำเป็นนะถึงจะได้ <laughs> มีคนบอกว่าถ้าซื้อไปถ้าไม่รู้เรื่องก็อาจจะต้องยุ่งยากหน่อย
อ่าได้ครับ อ่าครับครับต้องต้องต้องรู้เรื่องครับ เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าเป็นเป็นของญี่ปุ่นนะนำเข้ามาใช่
เออมันต้องเช็คให้รู้เนาะ
ต้องเช็คเช็คทุกจุดว่าใช้ได้ไหม
เออ
อ่าถ้าถ้าเช็คไม่ดีก็เอาไปก็ต้อง
ไปซ่อม
อ่าไปให้ช่างซ่อมอีกที
<laughs> ยุ่งยากอยู่นะครับนะ
อ่าครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าครับขอบคุณครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นเขาซื้อไป ดูเองนะครับคือต้องบอกว่าถ้าสินค้าญี่ปุ่นนะครับคือเราต้องมีความรู้พอสมควรนะครับ คือถ้า ถ้าไม่รู้นี่ก็คือ แบบ อันนี้มันเป็นมินิคอมโปเหรอครับหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ตัวนี้เขาเรียกเขาเรียกมินิคอมโปเหรอครับ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้มินิคอมโป
อ๋อของเดนเดนนอนนะครับ
อ่า
เดนนอนแล้วก็พานาโซนิกนะครับ
อ่า
มันมันเล่นอะไรได้บ้างนะครับแผ่นอันนี้เขาเรียก
อันนี้ก็เล่นดีวีดี เล่นดูหนัง ฟังเพลง
ครับผม
เอ็ม พี สาม
โอ้จะครบเลย
แล้วแล้วก็มันมีห้าแผ่น
อืม
แล้วก็เล่นวิทยุ เล่นวิทยุได้ วิทยุก็วิทยุบ้านเรา
คือ คือตัวนี้เราต้องไปต่อลำโพงอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้มันมีแอมในตัว
โอ
ต่อ้ลำโพงเลย แล้วก็อันนี้เล่น เอ็ม ดี
ครับผม
เอ็ม ดี อัด อัดเพลง อัดเพลงเข้า เอ็ม ดี เนี่ย แผ่นเอ็มดี
อ๋อเขาแผ่นแผ่นนี้ได้เลยครับ
อ่า อัดเพลงได้
อ๋อครับผม
เวลามี เอ็ม พี เอ็ม พี สาม เนี่ยมาเข้าอัด อัดเนี่ย แล้วก็เล่นเพลงได้เลย
อ๋อเนี่ยนะ
อ่า เอ็ม พี สาม ก็เข้าเข้าเครื่องนี้พวกนี้
ก็เล่นได้เลยเครื่องนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ก็ห้าแผ่นเนี่ย
ของ Panasonic
อ่า
โอ้ใส่ได้ห้าแผ่น
อันนี้ห้าแผ่นลูกออกมาดูหนังได้
นะโอ้โห ใส่ได้ห้าแผ่นนะครับ
อ่า เวลาเช็คแผ่นก็เช็คแผ่นก็ออกแผ่น แผ่นเช็คออกมามันก็จะเลื่อนออกมาว่ามีห้าแผ่น
โอ้นี่ใส่ได้โอ้นี่ โอ้โหครบเลยนะครับ
นะ
ของ Panasonic เลยถ้ามือหนึ่งตอน นั้นประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้คิดว่า
มือนั้นต้องประมาณต้อง รวมรวมหมื่นอ่ะ
หมื่นนะเนาะ
แต่ว่าไม่ถึงไม่ถึงสองหมื่น
โอ้โหอันนี้ก็ อันนี้ราคาลดแล้วเท่าไหร่ครับ สองพัน อันนี้มันสองพันห้าเนาะ
สองพันห้าตอนนี้เจ็ดสิบก็ประมาณพันห้า เอ้ยประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ๋อ เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบอ๋อก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าคนดูเป็นนะครับนะ
อ่า
ต้องบอกว่าคนดูเป็น คือชอบเครื่องเสียงเก่าเนี่ยคือยังไงครับ มัน
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นเอาแอมเป็นที่เอาแอมเป็นก่อนเลือกก่อนเลือกแอมก่อน
ชอบยังไง อ๋อ เอาแอมก่อนนะ
อ่าแล้วค่อยมาเลือกไอ้ตัวเครื่องเล่น
อ๋อครับผม
นะแล้วเลือกเครื่องเล่นชอบเครื่องเล่นแบบไหน
อ๋อครับ
แล้วก็มาต่อเข้าแอม
อืม
ตัวส่วนส่วนแอมตัวนี้ก็ไปขยายไอ้ความดังของไอ้ตัวนี้
อ๋อ คือมันต้องใช้คู่กันใช่ไหม
เออแต่ถ้าจะเอาแว่ดังแบบไม่ไม่มากก็หาลำโพงเล็กๆแล้วก็มาต่อสายเข้าเข้าจากเครื่องนี้
อ๋อ เนี่ยครับ ก็คือต้องมีความรู้พอสมควรนะ <laughs> ที่บ้านมีเยอะไหมครับ
เล็กน้อยเล็ก ผมมีเป็นร้อย
โอ้โห มีเยอะจริงเลยเขาชอบจริงๆนะครับ นี่สองคนนี้คือกูรู ต้องบอกว่ากูรูเลย <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ติดตามทางพจน์ คนยโสนะครับ ผมก็เอ่อต้องขอบคุณนะครับ